ไปดูความรู้สึกกัน Ep.1 นะ คนแอบชอบแอบรัก
มาใกล้กัน เราก็ไม่กล้าทักทาย พอเจอกันในกรุ๊ปไลน์ก็หาเรื่องคุยเรื่อยเปื่อยเธอจะมองเราแค่ friend หรือว่ามากกว่า friend คำเดียวก็ยังไม่ในใจว่ารักนะ อยากจะพูดจะฉันก็ไม่เคยส่งคำว่ารักก็ไม่เคยส่งก็ได้แต่คิดถึงที่เธอคงไม่นึกถึงเลยใช่ไหม
เพลงรักซึ้งโดนใจ ติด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 น่ารักและเธอเธอเธอคิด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 ถึงเธอถึงเธอ ติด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 
รู้สึกแบบโสดๆไม่รู้จะทำยังไง
ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่จริง
สาวโสดมาวัยรุ่นไทยให้ไปที่ลำวงขวากระเทยมาทอมดี้มาเกรวมกันที่ตรงกลางเอาขอเสียงคนโสดหน่อยครับโสดอะโสดอะโสดสนุกสิครับก็โสดไงแล้วยังไงก็ฉันสบายดีมันเหงาไงมันเปลี่ยวไงก็แฟนมันไม่มีชีวิตดีดีคนโสดยิ้มช้า
ถ้าถ้าโดนทิ้งเหรอ
สวยวนไปค่ะ เดี๋ยวก็มาเองแหละผู้ชายเยอะแยะกินไม่ว่าไม่ไหวให้แจ่มให้เจ๋งให้เข้าให้เด้งเข้าไว้ จะรักดีอะกลัวอะไรอะลุกขึ้นสิทำให้กูเสียดายเซ่เซ่ยิ่งทุกสิ่งยิ่งต้องสวยไม่ต้องแค่อะไร เพียวเพียวเข้าไว้เป๊ะรอไว้ก่อนยิ่งทุกสิ่งยิ่งต้องเสียไม่ต้องเพลียอะไร เอาให้แซ่บเข้าไว้สวยอย่าไปยอมพักผ่อน
ถ้าโดนแฟนเลิกอะ มันไม่ทำได้แน่
เธอมีฉันแต่ว่าฉันมีใคร เมื่อฉันเหงามีสิทธิ์ไหมได้พบเธอ เธอยังมีฉันแต่ไม่รู้ทำไม ชีวิตฉันเหมือนไม่มีใครสักคน ผัวทิ้ง ผัวทิ้งค่ะหนูโดนผัวทิ้ง เจ็บจริงไรจริงพี่น่าจะรู้ น้ำตามันตกไหน
ก็จบไปแล้วนะคะกับมินิสาของเรานี่คือ เดี๋ยวนะคะก็ music เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะยังไม่จบแค่นี้นะคะยังมีอีกรู้สึกหนึ่งคือรู้สึก ไม่รู้สึกอะไรเลย เย้ ก็จบไปแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้แหละนะคะ อยากรู้อยากอยากฟังเรื่องราวของวีของเรา ก็กดใกล้ๆนี้นะคะ กดตรงนี้ กดตรงนี้ นี่นี่นี่